ในเอเชียบุ๊ก ไปซื้อเล่มนี้มาไว้ กลัวอ่านจบตอนเที่ยงคืนแล้ว ขาดตอน <laughs> เออไม่อ่านดีกว่า <laughs> เออมันจะตลกตลกหน่อย เล่มมากเกินไปที่มัน impactful คือมันมีอิทธิพลกับชีวิตเราจริงๆนะครับแต่ลองลองเลือกมาวันนี้ก็คือห้าเล่มที่วางอยู่ หนึ่งก็คือ รัฐกับการปฏิวัติของ อี ไอ เลนินนะครับจริงๆเล่มเล็กนิดเดียวเองนะครับ อยู่ในช่วงที่ ต้องการหา ทฤษฎีทางออกให้กับสังคม นะครับรัฐและการปฏิวัติ จริงๆมันเป็นตัวแทนของชุดความคิดมากกว่าเป็นหนังสือเล่ม หนังสือเล่มนี้เป็นตัวแทนของชุดความคิดแบบมาร์กซิสเล่มแรกที่ผมอ่าน จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกจริงๆอ่านหนังสือมาร์กซิสก็อ่านโลกของทฤษฎีฝ่ายซ้าย นะครับ อันที่สองก็คือการต่อสู้ของทุนไทยซึ่งมีสิ่งที่มันเปลี่ยนไป อย่าลืมว่าในรุ่นของคนรุ่นผมเนี่ยครับ formative years ของคนรุ่นเราหรือว่าปีที่ก่อร่างสร้างตัวของคนรุ่นผมคือวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ มันมี ผลกระทบอย่างมหาศาลเลย ผมมีเพื่อนหลายคนที่โชคไม่ดีเท่าผม ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีรายได้เยอะเหมือนผม เมื่อเกิดวิกฤตปี สี่สิบ ปุ๊บ กระเด็นออกจากมหาลัย หลายคนเลย นะครับเป็นปีที่ ธุรกิจทางบ้านเองก็ได้รับผลกระทบนะครับเป็นปีที่เราเห็น ญาติพี่น้องของเรานะครับล้มละลาย เราเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเต็มไปหมดเลย ดังนั้น ก็เลยกลับมานั่งดูนะ อันที่สามก็คือ Too Big to Fail นะครับของ Andrew Ross Sorkin อันนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแต่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจ สิบปีต่อมา ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาปี สองพันแปด วิกฤตซับไพรม์ เล่มนี้เนี่ยคนเขียนคือ Andrew Ross Sorkin Andrew Ross Sorkin เนี่ยเป็น journalist นะครับเป็นนัก สื่อสารมวลชนนะครับประจำหนังสือพิมพ์ New York Times นะครับเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อบันทึกไว้ว่า ในช่วงเหตุการณ์วิกฤต วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจาก Lehman Brothers ปี สองพันแปด นะครับ ตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นนายทุนนายธนาคารไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าธนาผู้ว่าธนาคารกลางนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแฮงค์พอลสันนะครับของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของยุโรป มีบทบาทอย่างไรบ้าง ต ต่อการ ดำเนินวิธีการแก้ไขเศรษฐกิจต่างๆนะครับซึ่ง สนุกมากอ่านสนุกมากแล้วก็ได้ความรู้มหาศาลเลยว่าวิธีคิดของแต่ละคนเป็นยังไงว่ากลุ่มคุณคาลีดฮอสเซนี สามเล่มของเขาทำมาผมน้ำตา เล็ดทุกเล่มเลย ผมเริ่มอ่านเล่มแรกคือเล่มนี้ A Thousand Splendid Suns นะครับแล้วผมอ่านเล่มที่สองของเขาก็คือ ภัยจากความมืดแล้วดีเท่าเล่มแรกหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ไม่ดีเท่าเล่มแรกดีกว่าเล่มแรกซะอีก ทุกเล่ม มันเขย่าหัวใจ มันเป็นเรื่องราวของคนธรรมดาที่ ที่ เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นคนที่เราจับต้องได้ แล้วคนต่างๆเหล่านี้ ได้รับ ผลกระทบ ของโครงสร้างทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องพังทลายลง แล้วก็สุดท้ายนะ ของจอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ตินนะครับอันนี้หยิบมาให้ดูเล่มเดียวนะครับจริงๆมี ห้าเล่มแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ซีรีส์ของ Game of Thrones นะครับ จี โอ ที ที่เรารู้จักกันผมรอเล่มต่อไปยังไม่ออกรอมานานแล้วจนลืมหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าใน Game of Thrones เนี่ยนะครับมันมีห้าเล่มที่จับมันไม่ได้เพราะคุณจะเสียเวลาเป็นสิบสิบชั่วโมง ไปกับการอ่านเล่มแรกจนถึงเล่มสุดท้ายในลักษณะที่วางไม่ลง นะครับเออผมเนี่ย อ่าน Game of Thrones ก่อนที่จะดู ดูทีวีดูซีรีส์นะครับก็เห็น ลำดับเนื้อเรื่องที่มัน มัน ไม่ตรงกันพอสมควรช่วงหลังช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเดินตรงกันระหว่างหนังสือกับภาพยนตร์ พอช่วงหลังเนี่ยจะออกกันไปแล้ว นะครับผมยังยังไงยังชอบหนังสือเยอะกว่านะครับแล้วก็ เอ่อเหตุผลจุดเด่นของมันเอง แล้วก็มีปมของมันเองทุกคนมีปมนะครับอย่างทีเรียนเนี่ยนะครับอย่างคนแคร์เนี่ย ทีเรียนปมของเขาก็คือ เขาเป็นเป็นคนแคระที่พ่อไม่เอา พ่อเกลียด นี่คือปมในชีวิตของเขา นะครับ อย่างปมของเซอร์ซี่ ปมของเซอร์ซี่คือเป็นคนที่รักลูกมากเกินไป ยอมทิ้งเหตุผลทุกอย่างที่จอห์นสโนว์จอห์นสโนว์เนี่ย ปมของเขาก็คือลูกนอกสมรสทำให้ไม่มีความรู้สึกว่า เอ่อทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับกับ อัศวินชุดดำที่ ที่ไอ้ปราสาทน้ำแข็งใช่ไหม นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ก็เหมือนกับมนุษย์พวกเราทุกคนนะครับทุกคนมีปมแล้วแต่ละคนก็มี เอ่อเส้นทางการดิ้นรนของตัวเองในการจัดการกับ ปมในชีวิตนั้นๆนะครับ อ่านหนังสือของ คุณสุบุญเลี้ยง ก็อยากจะโบกรถขึ้นมา อยากจะลองดูว่าชีวิตท่องเที่ยว ทั่วประเทศไทยด้วยการโบกรถเป็นยังไง นะครับ ชื่อหนังสือก็คือหนุ่ม หนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นนะครับ อย่างเช่นเล่มนั้นเป็นต้นนะครับ มันทำให้เราอยากเล่มของคุณสุบุญเลี้ยงเล่มนั้น นอกจากนั้นมีอีกหลายๆเรื่องผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นใบไม้ที่หายไป ของคุณเจรนันท์ชิตปรีชาชิตปรีชานะครับอย่างหนังสือเล่มนั้นเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงชีวิตของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่าจะอายุ ยี่สิบบวกลบนิดหน่อยนะครับที่จำเป็นจะต้องหนีเข้าป่า ไปต่อสู้ร่วมกับ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แล้วเธอก็เขียนชีวิตในช่วงนั้นของเธอออกมาเป็นบทกวีทำให้ผมเข้าใจ นะครับ ชีวิตของ นักศึกษาของหนุ่มสาวในรุ่นนั้น ที่ทำไมต้องออกไปต่อสู้หาความเป็นธรรม ดังนั้นหนังสือในหลายๆเล่มเนี่ยมันมันผมคิดว่ามันเปิดโอกาสให้เราท่องเที่ยว ในจินตนาการของเราเอง เราท่องเที่ยวในโลกของคนอื่น ในโลกที่เขาไปมาแล้วเขาทำมาแล้ว มันเป็นมิติใหม่ การที่ผมคิดว่า มีคนพูดกันมาเยอะแล้วแหละแล้วมันน่าจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับก็คือ การเอา ผมอยากเห็น รัฐบาลส่งเสริมการความคิดของโลก ที่เป็น masterpiece ของโลก ทุกเล่ม แปลเป็นไทยให้ได้ อย่างนี้ถ้าเราแปลเป็นไทยให้ได้มีความหลากหลายนะครับ ผมอยากจะเห็น การ เปิดกว้าง ในสถาบันการศึกษา เรื่องการเลือกหนังสืออ่านนอกเวลา แล้วปรากฏว่าหนังสืออ่านนอกเวลามากกว่านี้นะครับให้มี การอ่านที่หลากหลายมากกว่านี้วัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมที่ เอ่อ เป็นวัฒนธรรมเชิงเดี่ยวที่ปิดกั้นความคิดความหลากหลายอย่างอื่นออกไป วัฒนธรรมที่อยู่ในสถาบันการศึกษาและอยู่ในสังคมไทยแบบนั้นเนี่ยมันทำให้หนังสือที่มีความหลากหลายอย่างเช่น อย่างเช่นหนังสือแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าต่อให้มีเป็นภาษาไทยผมคิดว่าก็ยังยาก ที่โรงเรียนไทยจะเลือกไปเป็นหนังสือ อ่านเสริมนอกเวลาทั้งที่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าผมเป็นครูผมจะเลือกหนังสืออะไรที่เลือกผมจะเลือกหนังสือ เพราะเด็กไม่อันนี้มันไม่ใช่วัฒนธรรมแบบเรานะ มันเป็นวัฒนธรรมของประเทศที่มันอยู่ใน อยู่ท่ามกลางสงคราม ใช่ไหมอย่างเงี้ยผมอยากจะเห็น คือพอคุณไปพูดถึงวัฒนธรรมไทยพูดถึงสถาบันการศึกษา ไอ้ชุดหนังสือที่คุณเลือกให้เด็กอ่านก็จะมีอยู่ชุดเดียว คือชุดที่ตอบสนองกับวัฒนธรรม ชุดรักชาตินิยมจารีตประเพณีแบบนี้ นะครับมันมันไม่ทำให้เกิดความปฏิวัตินะ